สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า
มื้อนี้นะคะสาวเฉิ่มก็ไปเก็บเห็ดมาได้หลายเติบเนาะแม่เนาะเฮาก็เลยว่าแกงไปสู่พี่น้องไทบ้านเฮากินกันนะค่ะ
จ้า จ้า
แกงไปขายนะค่ะ หารายได้ก่อนค่ะ แกงเนาะแกงเห็ดขมใส่หน่อไม้เนาะแม่เนาะ
จ้า แกงเห็ดขม
เบิ่งน้ำยานางเฮาดูค่ะพุ้นน่ะ คนให้พี่น้องเบิ่งแน่นี่แม่พุ้นน่ะ
แกงเห็ดขมใส่หน่อไม้
ตั้งเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ เฮาต้มหน่อไม้เรียบร้อยแล้ว หน่อไม้ถุงเฮานั่นล่ะค่ะ มันก็เหลือแต่บ้องเนาะพี่น้องเนาะ จ้า พุ้นน่ะค่ะ แซ่บๆ ข้นๆ เลยค่ะ น้ำยานางข้นๆ
จ้า
วันนี้เฮาก็สิใส่เครื่องเลยเด้อค่ะ บัดนี้เบิ่งหม้อใหญ่แฮง เริ่มจากเกลือก่อนค่ะพี่น้อง
จ้า
เกลือลงไปค่ะ น้ำปลาร้าเด้อค่ะ บัดนี้เด้อพี่น้อง
จ้า
ปลาร้าสาวเฉิ่มค่ะ แกงยามใดก็แซ่บยามนั่น ใส่ป่น ใส่แกง ใส่ส้มตำ ใส่ยำได้หมด
ใส่ได้ทุกอย่างจ้า
ต้มเองเนาะพี่น้องเนาะ
หม้อใหญ่เฮาก็ใส่
หม้อใหญ่ ชูรสค่ะพี่น้องหน่อยนึงค่ะ เพราะว่าน้ำปลาร้าเฮาแซ่บอยู่แล้ว <laughs> เครื่องกันเครื่องเลยเด้อค่ะ
จ้า
หอมแดงกับบักแข้งค่ะพี่น้องนี่ค่ะเฮาก็ตำเนาะ
แข้ง จ้า
หอมแดงบักแข้งค่ะ แกงเห็ดขมแม่เราสิใส่บักแข้ง ตัดเห็ดขมหน่อยนึงค่ะ ก็เลยมีบักแข้งนำ นี่ค่ะพี่น้อง ตะไคร้กับพริกค่ะ ไคร้กับพริก
จ้า
นี่ข้าวเบือปะเนี่ยค่ะ ข้าวเบือ เป็นหยังคือเป็นน้ำติค่ะ ข้าวใหม่พี่น้อง ตำแล้วเป็นแป้งเลยค่ะ ข้าวเบือแท้ๆ เด้อค่ะ
ติดกันเลยล่ะจ้า
บ่ได้ใส่แป้ง บ่ได้ใส่หยังเด้อนี่พี่น้อง
ข้าวเบือข้าวมา
ข้าวเบือข้าวมาเฮาเลย
ถ้าเฮาใส่น้ำมันก็อัน
เป็นก้อน เป็นก้อนจ้ะ ยาก ก็เลย
ตอนนี้ก็ยังเป็นก้อนอยู่
แม่น ได้สูตรใหม่ แต่ก่อนเฮาโปะใส่โปะใส่เลย จะเป็นก้อนค่ะ
ก้อน
อันนี้เฮาใส่จังซี่ล่ะมันจะอันบ่จับก้อนเนาะ
จ้ะ
โอ้ เอาบัดนี้เด็กค่ะ เห็นบ่ แต่ก่อนน่ะคนขึ้นมานี่ก้อนโคโลโคโลอยู่
จับก้อน
นี่แหละพี่น้อง เครื่องปรุงมีแค่นี้เด้เนี่ยค่ะกลายเป็นแกงที่แซ่บแล้ว
จ้ะ
แต่ว่าไฮไลท์เฮายังบ่ได้ลงเด้อค่ะ เห็ดบัดนี้พี่น้อง พี่น้องเบิ่งเด้อบัดนี้ค่ะ อย่าเพิ่งเด้อแม่พุ้นน่ะ อยากให้พี่น้องเบิ่งเห็ดเฮางามคัก พุ้นน่ะ เห็ดขมกับสามหนึ่งอยู่ค่ะ บ่ได้หลอกดาวดอกนี่พี่น้อง ของแซ่บมันก็ต้องคู่กัน
จ้ะ
มันสะสมสิแกงแต่เห็ดขมไปแล้วมันก็สิได้พอ 2 ทุ่ม พอพี่น้องจ่มหาได้ปะเนี่ย บ่ฮอดอีกแล้ว บ่ฮอดอีกแล้วเนาะ
แม่น
มึงดูปะเนี่ยพี่น้อง เห็ดขมสดๆ เนาะค่ะ แกงใส่หน่อไม้แซ่บๆ คนไปเรื่อยๆ ก่อน แล้วเฮากะหม้อฟดแล้วก็จั่งค่อยซีมมันเนี่ยค่ะ เร่งแก๊สขึ้นจักหน่อยเนาะแม่เนาะปะเนี่ย
แม่น
มึงดูพี่น้องพุ้นน่ะ ฟดดวงๆๆๆ ละค่ะ แต่ว่าแม่พยายามมันเต้นออกเนาะ มันปูดเนาะแม่เนาะ ใส่ผักเลยบัดเนี่ยค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
สุกแล้วจ้า
ผักเฮาก็สิใส่เป็นตัวนี้ค่ะ
จ้ะ
ผักอีหุ่ม โอ้ย แตงคักแท้ ผักนี่ค่ะ
จ้ะ
ผักอีหุ่มกับผักขานะแม่เนาะ มื้อนี้
แม่น อีหุ่มผักขาแล้วก็
ดู หม้อใหญ่ หม้อใหญ่เลยบัดนี้ แกงไปแกงมาได้หม้อใหญ่เลยค่ะ อ่อยใส่เห็ดขมตัวเนาะ แซ่บๆ ค่ะ พุ้นนะ คนเลยบัดนี้พี่น้อง นี่เราย่านผักตาย เราสิบ่มักคนดอกค่ะ
แม่น
ใส่ไว้จังซี่เลย
แม่บ่มักให้ผักตาย มันเขียวน้ำ เนี่ยสุกแล้วนะ
สุกแล้ว ปรุงเลยบัดนี้ค่ะ
ปรุงแล้วจ้า
ผมตักให้พี่น้องเบิ่งได้แม่ พี่น้องดู
จ้า
หน่อไม้ใส่เห็ดค่ะ
จ้า เห็ดใส่หน่อไม้ซะไป
เห็ดใส่หน่อไม้
<laughs> หน่อไม้หน่อย เออ หน่อไม้หลาย เห็ด
ไปค่ะ ไปตักเลยพี่น้อง
จ้า
หม้อใหญ่
น้องมาเบิ่งดูค่ะ <laughs> เบิ่งอยู่ในครัวแล้วก็บ่แล้ว พุ้นน่ะ เห็ดเฮาก็หลายอยู่ดอกค่ะเห็ดกะฟู
จ้า
เห็ดกะสามหนึ่งพุ้นน้อง คันบ่แกงใส่ อันนี้มันก็สิสดดอกสองดอก มันก็สิบ่นั่น เฮาก็แกงใส่หน่อไม้อัวลวดไปนำ หน่อไม้เพิ่นก็คิดอยากแล้วล่ะค่ะ มันอึดแล้วซุมื้อนี้
ถุงละตอนนะเนาะ
ถุงละตอนสองตอนใส่ไปแล้วค่ะ เนาะ น้อยๆ เพิ่นก็ถืออันนั้นอยู่ในนี่แหละเนาะ แซ่บนี่ ว่าแม่นแต่แซ่บนี่เด้ แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บอีหลี แล้วว่าสิไปเฮ็ดกุ้ง กุ้ง
ฮ้อนแล้วก็
ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
ปรุง มันก็ปรุงเนาะ
มันก็ปรุงใหม่ๆ มันบ่ตักรสกะเทจังได๋อยู่เนาะ ค่ำละ เวลาบ่ถ่าเฮาเด้อพี่น้อง
แล้วก็ไปเคาะ
ขนาดเฮ็ดตะเวนพุ้นน่ะค่ะ เฮ็ดตะเก็บเห็ดมาแล้วก็ฟ้าวกินข้าวบึดนึงแล้วก็ให้มันเฮ็ดเลยเนี่ยยังค่ำ แกงเนาะ แกงเห็ดขมใส่หน่อไม้ เฮาก็บางสีจ้ะ
โอ้ ตายตายตาย
คันว่าแกงหน่อไม้ใส่ คันว่าแกงหน่อไม้ใส่เห็ดขมก็ได้คือกัน แต่ว่าแกงเห็ดขมใส่หน่อไม้มันสิดึงดูดกว่า
แกงเห็ดขมใส่หน่อไม้
พี่น้อง ถุงละ 20 บาทค่ะ 20 บาททุกหลังคาเรือน 20 บาททุกหลังคาเรือนค่ะ
อิ่มเลย ใหญ่ๆ เลย
20 บาททุกหลังคาเรือน เขียดก็เริ่มฮ้องแล้ว แปลว่าเริ่มค่ำแล้ว 5 โมงกว่านี่แม่นค่ำซุมื้อนี่พี่น้อง คนก็กินข้าวแลงข้าวงายก็สิ 3-4 โมงเพิ่นก็เริ่มกินแล้วเด้ซุมื้อ แต่ว่าช่วงนี้บ่หนาวปานใดแล้วค่ะ
แต่หมอกลงหลายหลาย
หมอกยัง
เปียกเบิดเนี่ย พื้นเนี่ย
ขุ่นดีเนาะ
ขุ่นดี แซ่บ แซ่บอีหลีมื้อ เฮาบ่ได้แกงขายโดนแล้ว เฮากะเฮ็ดสุดฝีมือพุ้นล่ะ
บ่ต้องนั่น ฮุบเอาซื่อๆ ปรุงเอา
ปรุงดีดีขนาด
ปรุงหมดแล้ว
บ้านนั่นที่นี่เป่งออกตั้งหลาย
เป่งออกซะก่อน เพิ่นฮ้อน เพิ่นฮ้อน
เลยว่าบ่ได้ซดเห็ดขมเลย ได้ซดกันอยู่ดอกค่ะ
มีถุงละสองตอนสามตอนเลย
บ่ได้ซดเห็ดขมกับซดหน่อไม้เนาะ หน่อไม้ก็แซ่บ
แซ่บอยู่
เห็ดขมกับสามหนึ่งเพิ่นเลยล่ะ ขนาดเพิ่นเฮ็ดตั้งขายอยู่หน้าร้านเพิ่นก็ยังตัดบ่ทัน <laughs> อันนี้เฮาตัดไปขายเลยเด้ คันเฮามีหน้าร้านก็อยู่หน้าร้านเฮาพุ้นล่ะค่ะ เพราะว่าเฮาก็อยู่นานี่ส่วนหลายเป็นหลัก เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังไปเลาะเอา บางคนเพิ่นก็อยากเพิ่นก็สิซื้อไป บางคนกินข้าวมื้อนี้ก็สิซื้อไปอุ่นมื้ออื่น ก็มี ผู้เพิ่นหาผาหาหงายตะเลงตะเวนเนาะ
เอาละจ้า แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขม
หน่อไม้ใส่เห็ดขมอร่อยอร่อยค่ะพี่น้อง
โอ้
ร้อนมันร้อนค่ะ เอาไปตักใหม่ๆสิกะบ่ได้ ตักใหม่ๆนี่แหละมันแซ่บ ฮ้อนๆ คือกินเห็ดขมมันก็นัวเลยที่นี่ นี่ดีนะ กินเห็ดขมมันก็นัวแล้ว
คนบ่มักหน่อไม้มันก็สิว่าคือบ่แกงใส่เห็ดขม คนมักบ่มักเห็ดขมมันคือบ่แกงใส่หน่อไม้
เนาะ
แม่น คือมันมักขม
เฮาก็อาศัยขายให้เพิ่น ผู้บ่มัก แต่ว่าลูกเต้าเพิ่นมัก เออ ซื้อไว้เขาเด้อ
โอ้ย ตาย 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 จับซอยแม่ฮ้อน
ซื้อไว้เขาก่อนดอกล่ะ คือว่าเพิ่นคน เริ่มคนอยู่เรื่อยเนาะ เครื่องมันลง
รัวๆ รัวๆ ดีๆ จ้ะ
ถุงกระปุ้น โอ้ ถุงกระปุ้งดีดีค่ะ มันก็ปรุงดีดีค่ะ ซั่นน่ะ ขนาดบ่ได้มาปรุงก็ยังปรุงอยู่
เพราะว่าเพิ่นมัน
มันมาจังซี่ล่ะ นี่ อันนี้มันประคองลมนี่นะ
เนี่ย บ่ต้องพองลมเพราะว่าเพิ่นนั่นฮ้อนเด้
นะ
มันตีลมได้เลย
ผู้ลางคนก็มักแกงใส่ผักหลายๆ เฮาก็บ่ย้านใส่หลายๆ เฮาก็ย้าน ผู้ลางคนบ่มักผักอีก เฮ็ดแนวอยู่แนวกินน่ะพี่น้อง เอาเป็นกลางๆ แล้วดีละเนาะ รสชาติแต่บ่ถือว่าจี๊ดจ๊าด แต่ว่าเน้นแบบกลมกล่อมหลายกว่า เอาหนักขึ้นหนักขึ้นไปนี่แม่ <laughs> ดูแบบนี้หลายได้หลายได้เลยค่ะ ตักของไปแล้วก็เตรียมของออกขายพี่น้อง พาไปขายกันสิ เออ หมอกเริ่มลงแล้ว คือควันเด็ก
ควัน
บ่
ก็ขาย เขาขายหน้าบ้านเลยครับ
ขายหน้าบ้าน ขายส่ง รับรองว่าเพิ่นต้องถามว่า มีเห็ดบ่ล่ะเนี่ย มีอยู่จ้า
เห็ด
มื้อหน้าได้หลายๆ ก้อนสิแกงแต่เห็ดอยู่แล้วเนาะแม่เนาะ
มาได้เห็ดหลาย
ไปเซอร์เวย์เบิ่งแล้ว อีกบ่โดน
ไปได้กินแกงมื้อนี้แซ่บนัว
เครื่องครบ
เครื่องหลายอีก
เครื่องหลาย เครื่องพอนะ
แซ่บบ่สิ บ่ได้แกงหยังหลายไปเลยเนาะ อันแนวเฮาใส่หั่นนะ เกลือ ชูรส น้ำปลา ปลาแดก แค่นั้น
มาแล้วจ้า จะถุงบ่เนาะ ซื้อซอยจักถุงเด้อจ้า
ซื้อซอยแหน่เด้อค่ะติ
แม่นตะตอนให้ดีบ่เนาะ
มีแต่ตอนหลายก็น้ำจนเพิ่นได้ถามหา แกงอันนี้แม่ฮู้คือบ่มีน้ำ แต่ว่าข้าวเบือมันนี่อ้วนรั่วดีแล้ว เราต้องเฮ็ดสูตรนี้แหละต่อไป มันบ่เป็นก้อนเนาะ
เป็นก้อน อันนั้นเพิ่นไปจับก้อน
จับก้อน
กลายเป็นบ่เหนียว
หม่องบ่เหนียวกับบ่เหนียว ซึ่งว่าผู้ลางคนเพิ่นอัน ยามเห็นเพิ่นคือเพิ่นเฮ็ดราดหน้านะ เห็นว่าเพิ่นเอาแป้ง
เออ
ขนาดข้าวเหนียวเฮาซื่อๆ นี่ก็เหนียวดีแล้วพี่น้อง แต่ว่าถ้าเสริมว่าผู้ใดอยู่เมืองนอกนี่บ่มีอันข้าวเบือนี่ก็ใส่อัน เอ้ย ข้าวเบือมันบ่ได้ยากเด้ล่ะเนาะ มันก็เป็นแค่ ยกเว้นว่าข้าวเจ้าอะมันใส่บ่ได้
ข้าวเจ้า
เพราะว่าข้าวเจ้ามันบ่เหนียว
มันบ่ค่อยเหนียว ก็ใส่เป็นชุดแป้ง
มันก็จะเอาแป้งเนี่ย
เพิ่นบ่มีข้าวเพิ่นก็เอาแป้ง
แป้งก็สิได้คือกัน มันสิอัวรัวคือจั่งราดหน้าเนี่ย
ได้คือกัน
ฮ้อนค่ะ ตักกับความฮ้อนไปนำกันแล้วเนี่ย ยามนี้บ่มักอย่างหนึ่งมันค่ำเร็ว <laughs> ก็สิเฮ็ดจั่งใดเนาะ แต่อันเก็บเห็ดมาก็แปะเที่ยง แปะเที่ยงละ มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินอีก ตัวเฮาเริ่มเฮ็ดนี่ก็บ่าย บ่าย 2 เอา ตีไว้ซะบ่าย 2 เลย ดูนี่ 5 โมงก็เพิ่งสุก หลายอย่างเนาะ เครื่อง ย่องยานาง ปักตะไคร้ ตำตะไคร้ ตำเครื่อง ซอยหน่อหมอกหน่อไม้น่ะ พวกแม่ค้าอีหลีเพิ่นเฮ็ดข้ามมื้อเพิ่นเด้ ของเพิ่นขายมื้อนี้เพิ่นเตรียมไว้ เอ้ย ของขายมื้ออื่นเพิ่นเตรียมไว้มื้อนี้พี่นิน หรือบ่ซั่นเพิ่นก็เฮ็ดหมดมื้อมาเว้นแต่เช้า แล้วอยู่หน้าร้านเพิ่นก็เฮ็ดไปนำ
มันบ่เตรียมปานนั้นก็บ่ทัน
บ่ทัน บ่ทันกิน
จ่อๆ บ่ทัน
มันเลาะตะเวนนั่นน่ะ นิดเดียว
นิดเดียว
แทรกอันนี้แล้วก็เพิ่นก็คิดอยากอยู่แล้ว
ร้านซอยตรง ซอยแบบนี้
ไปหมดทุกซอยแล้วเนาะ ถุงนี่แห้งไป เอา คุณน่ะ เต็มถุงอีหลีพี่น้อง แล้วเสริมกับแม่ก็สิตักไปก่อนเด้อค่ะ คุณน่ะ เหลืออีกหลายอยู่ค่ะ เร่งมือพี่น้อง ค่ำละ
จ้ะ
พี่น้อง เราขายนำกันค่ะ เพิ่นสิบ่คิดอยากอยู่บ่เนาะ ค่ำๆ อันค่ำๆ ซั่น โดนๆ ได้กินเทื่อ โอ้ พี่น้อง ผู้ใดจะถือแต่ละถุงละเอา ผู้ใดเอาที่หลังๆ นี่ดีค่ะ
ถือก่อนติ
อีหลีดิ พูดน่ะ มันก็เต็มละ สวัสดีครับ หารายได้เนาะพี่น้องเนาะ พาไปขายของ ความสุขพร้อมค่ะ มันม่วน เมื่อยแน่ แต่ว่าพอเราเฮ็ดแล้วเราก็รู้สึกว่าเรามักนะ มันก็ม่วน ปีนี้สาวเสริมบ่ค่อยได้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินขาย เพราะว่าแต่ละอย่างมันก็แพงแน่
แนว
หาแนวมาได้จั่งซี้ก็ค่อยมา พอได้เมียดไปขายนำแน่จั่งซี้ มันก็ค่อยแบบอิหยังก็
อยู่ได้ครับ พอไปได้
พอไปได้
สดบ่
ไว้สดนำก็ได้ พอละ ถุงหนึ่งบ่
ถุงหนึ่ง
ถือว่าเป็นอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะ ถุงหนึ่งแม่บอก อันนั้นเขาก็ไปซด ซดใส่แท้ๆ คันกันนั่นแท้ แซ่บแท้นี่ล่ะ ก็ได้กินโดน พอละค่ะ นี่
โอ้ยจ้า
เนี่ยถุง
โอ้ย ไปเลย เบิดครับพี่น้อง
เบิดละค่ะ แล้วแล้วเด้อค่ะ บัดนี้พี่น้องสิพาไปขายของเนาะค่ะ สิเป็นจังใดกันล่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ มื้อนี้ก็พาไปขายของ ซำซาตะเว็นสิตกดินเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งสูตรแกงหน่อไม้ใส่เห็ดขมของแม่ฮู้เนาะค่ะ แกงหน่อไม้หม้อยักษ์ก็ว่าได้พี่น้อง หม้อเบอร์ 50 ก็พอดีเต็มปูลูพอดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ